1 2 3 <laughs> มันคืออะไรเนี่ยสวัสดีค่ะ หนูนะคะเป็นนกอีเหว่านะคะ หนูนั้นชื่อว่าฟุปปี้ฟุปป้าฟัปป้าฟิปปี้ฟิปปี้ปิ๊ปปี้ป้าป้าหนูเนี่ยมีไอดอลนะครับเป็นน้องตุงซาฮัว ตุงซาฮัวเนี่ยกล้ามใหญ่มาก เห็นแล้วน้ำลายไหล นี่ใครเนี่ย <laughs> ทำไมเมื่อกี้เปลี่ยนร่างแกเป็นเจ้าตัวจักรยานเนี่ยโอ้โหใน Steal Brainrot ตัวนี้แพงนะเนี่ย เป็น secret หายากเอ้ยกลายเป็นตัวอะไรอีกแล้วเนี่ย อะไรกัน เกมนี้ โอ้มีสัตว์เลี้ยงด้วย ถึงแม้เรานะครับ จะเป็นนกอีเหวาแต่เราก็อยากจะมีสัตว์เลี้ยง <laughs> มาปุ๊บก็ มีตัวขายเลยเหรอเนี่ย เอาเป็นว่านะครับ เรายังไม่เอาก่อนเรานะครับจะ spin Robux หรือว่าจะลงทุนอะไรสักอย่าง เราต้องรู้ก่อนนะครับ ว่าเกมนี้เนี่ยอะไรสำคัญนะฮะ อย่างแรกเลยเจ้าหมู มันเล่นยังไงเนี่ยต่อยคนอื่นได้ด้วยเหรอเอาตาย <laughs> หมูแกต่อยฉันทำไมอะฮะ อยากต่อยกันเหรอ มาเด้มา อะไร safe zone ไม่สามารถสู้ใน safe zone อ๋อ <laughs> สีดำๆนี้พอสู้ได้เขาเรียกว่าพอปลอดภัย แต่พอออกจากสีดำนี้กลายเป็นสนามอารมณ์ทันทีไอ้เจ้าหมูน้อย แกมาต่อยเราเราแค้นแกมากๆ ผมว่าเราไปออกกำลังกายก่อนดีกว่านะ เอาละเกมนี้เล่นยังไงเอ่ย กดคลิก โอ้ กดคลิกเพื่อจะได้เจ้าฟักทองแล้วก็กล้าม เฮ้ย อะไร คุณฆ่าอ๋อไม่ใช่คนนี้ฆ่าผม <laughs> ผมสามารถระเบิด Robux ให้เขาตายได้เนี่ย ไม่เอาหรอกเราอย่าทำร้ายกันสินี่อะไร Open Rebirth Menu อ๋อโอเค แต่ก็ Rebirth ได้เลยอ๋อ เมื่อเรา Rebirth นะครับ ความสามารถก็จะแข็งแกร่งขึ้น หากล้ามได้ไวขึ้น 2 เท่านั่นเอง แล้วก็ได้ gem ด้วย Rebirth เลยครับโห เฮ้ย Rebirth ปุ๊บกลายเป็นตุงซาหัว เปิดอันนี้ เรามีเสียงหรือเปล่าเกมนี้ ขอลองหน่อย เฮ้ยไม่มีเพลงด้วยเกมดี <laughs> ปกติจะมีเพลงลิขสิทธิ์แรง อันนี้ไม่มีเพลงนะครับ เรามีอยู่ 400 gem เฮ้ยน่ารักจัง คิดถึง Pet Simulator เลย เมื่อก่อนเนี่ยเล่นบ่อยอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้เติมเลิกเล่นเลยครับ <laughs> เพราะว่าสายฟรีอยู่ไม่ได้ อยู่ยากเกินไป เอาละ เอาอะไรเฮ้ยผมไม่ได้จะสู้ครับ ผมจะเปิดไข่ต่างหากปันนี้น้องกระต่าย เรียบร้อย จบแล้วครับ เราได้น้องกระต่ายมาหนึ่งตัว กลายเป็นน้องตุงซาฮู แต่ว่าตุงซาฮูร่างที่ผมชอบนั้นไม่ใช่ตุงร่างนี้ ตุงซาฮูที่ผมชอบน่ะ เป็นตุงล่ามกล้ามบึกนะครับ น้ำลายไหล เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยอ๋อ safe zone ครับไม่เป็นไร เราฟิตกล้ามไปครับตอน นี้
Fluty Fluta.
<laughs> ตุงซาฮูกลับมาเป็นตัวเดิมอีกแล้วฟูริฟูร่าครับโอเคจำชื่อได้แล้ว ยกจนกว่า <laughs> ยกจนกว่าจะกล้ามใหญ่ยกจนกว่า จะรวย
Brr brr patapim.
เอ้ยปรือปรือปาตติมครับตอนนี้กล้ามเริ่มใหญ่ rebirth ได้แล้ว อู้ไม่เสียอะไรด้วยเหรอ ได้กล้ามเยอะขึ้น
Tung Tung Sahur.
อ๋อกลายเป็นตุงซาฮูไม่เห็นดีใจเลยแต่ว่าเราได้กล้าม
Flori Flora.
อ๋อ เราได้กล้ามขึ้นไปคูณ2 <laughs> เฮ้ยเพลินเหมือนกันนะเนี่ย สร้างกล้ามไปเรื่อยๆครับ
Brr brr patapim.
โอ้ rebirth ต่อไปคือ 1,040 เอาละคลิกแป๊บเดียวไม่นาน กดมาร่างต่อไปคือเจ้าตัวอเลโซครับอเลซิโอ
Pinguino Cocosino.
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ดูยังไงก็อเลซิโอกลมๆแบบนี้นะครับแต่ไม่ใช่ กลายเป็นตัวอะไรเนี่ย rebirth อ๋อรอบนี้คูณ3ครับผมเอาละยังไปได้ต่อ
Tung Tung Sahur.
กลับมาเป็นตุงตุงซาฮูหรือรอบนี้กล้ามเราเนี่ยครับคูณมาเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะฮะประมาณคูณ2คูณ4บวก3คูณ7ครับตอนนี้ปั๊บ <laughs> คูณ6คูณ 6 นี่ได้รอบละ12กล้ามโอ้รอบละ24กล้ามอ๋อเวลาอัปเกรด
Flori Flora.
Brr brr patapim.
นี่อัปเกรดปุ๊บเราก็จะได้กล้ามเยอะขึ้นด้วยโอ้ คือร่างตุงซาฮัวเนี่ยเป็นร่างที่อ่อนดอยมาก
Pinguino Cocosino.
ๆแล้วไอ้แดงนี่ทำไมชอบต่อยคนอื่นรอเราแป๊บหนึ่ง <laughs> รอกล้ามใหญ่ก่อนรอแป๊บหนึ่งอ๋อคือข้างนอกเนี่ยอันตรายแต่ว่าถ้าเราแข็งแกร่งเนี่ยเราก็จะได้กล้ามเยอะขึ้นอ๋อแบบนี้นี่เอง request นะครับ12 rebirth ขึ้นไปโอเคแล้วนี่ล่ะ king อ๋อคูณ3แต่เยอะกว่าตรงนี้ด้วยแสดงว่าตรงนี้ตายแต่ตรงนี้ต้องแข่งกันเอาละ <laughs> ถึงเราจะตัวเล็ก เราขออยู่ด้วยได้ไหมขออยู่ด้วยอย่าต่อยกันสิอย่าต่อยกันอย่าต่อยกัน เราแบ่งกันสิ ไม่ฟังกันเลยหรือไงเนี่ยเข้าใจเขาว่าน้ำใจหรือเปล่าเออนี่คนนี้น่ารัก <laughs> คนนี้ไม่ต่อยผมนี่สิ
Orangutini.
นี่แหละนี่แหละน้ำใจทุกคน สิ่งที่เรียกว่าน้ำใจ
Tung Tung Sahur.
ไป
Flori Flora.
นี่ยกเริ่มโอ้โหโอ้โห
Brr brr patapim.
Pinguino Cocosino.
โอ้โหตรงนี้ยกได้โหดมาก นี่แหละน้ำใจทุกคน
Orangutini.
นี่คูณ3มาใหญ่กว่าเดิมแบบป้าข้างอ๋อ rebirth ได้แล้วคูณ5แล้วครับ
Tung Tung Sahur. Flori Flora.
นี่ครับ
Brr brr patapim.
นี่ครับยังไปไวอยู่นะฮะ
Pinguino Cocosino.
ยังเรียกว่าไม่ต้องเปิดโปรนะ <laughs> เปิดโปรด้วย Robux นะครับตอนนี้ยังไวอยู่เลยเนี่ยทุกคนดูอย่าทำร้ายกันสิอย่าต่อยกันอย่าต่อยกันอย่าต่อยกัน no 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 ได้ลุม2ลุม1ไปเพื่อน ต่อยเลยต่อยต่อยเพื่อนนั่นแหละโอ้อยู่กันแบบสงบสุขไม่ชอบ <laughs> ไปชอบเนี่ยโอ้โห ได้แต้มน้อยมากเลยตรงนี้ไม่เอาแล้วเราต้องขึ้นไปครับ rebirth ขั้นต่อไปคือ 8,000 กล้าม อ่ะเราอยู่กันแบบสงบสุขนะเพื่อนนะน่ารักมากอยู่กันแบบสงบศึกนะฮะ ขั้นต่อไป 10,000 อ่ะเดี๋ยวรอดูขั้นต่อไปก่อน ก็คือจะกลายเป็น
Turcino Tralalero.
ตาลาลา rebirth ครับ
Tung Tung Sahur.
กลับมาเป็นตุง
Fluri Flura.
แต่ว่ากล้ามขึ้นไวมาก
Brr brr patapim.
<laughs> กล้ามขึ้นไวมากๆนี่แหละทุกคนเห็นไหมอยู่กันด้วยความสงบศึกนะฮะ เราก็จะสามารถเป็นเพื่อนกันได้ไหมไม่ต้องต่อยกันตีกันช่วยเขาเรียกว่าแบ่งๆกันสิ <laughs> แบ่งกันสิใช่ไหมอย่าต่อยเจ้าเพนกวินตัวน้อยนี่แกต่อยเราเหรอ อย่าต่อยกันบอกแล้วไงโอ้เริ่มช้าครับ
Turcino Tralalero.
เริ่มช้าขึ้นครับ <laughs> เริ่มช้าขึ้นอ๋อเรามี gem อยู่เอ๊ะ 1,000 เองเหรอเราอยากได้เนี่ยอยากได้ตัว 3,000 gem อะทุกคน มันยังไปได้อยู่นะทุกคนนะ <laughs> ยังไปได้อยู่มันจะไปสุดที่ไหนอะทุกคนโอ้มีแบบ2ด้วยครับทุกคนโอ้เราต้องทำอะไรอะ มี VIP gem คูณ7อันนี้คูณ3 <laughs> โอเค คูณ 7.5 <laughs> ตรงนี้ได้เยอะกว่าเนี่ยสิ โอ้ <laughs> รอบละ300เมื่อกี้รอบละ100เดียว rebirth ได้เลยครับไวมากอันนี้
Tung Tung Sahur. Fluri Flura.
<laughs> ยกทีเดียวกล้ามขึ้น ดู
Brr brr patapim.
3 ที 4 ที
Pinguino Cocosino.
<laughs> 3 ที 4 ที เพนกวินเลยครับ กล้ามขึ้นไวสุดๆแต่ว่า ได้กล้ามเยอะขึ้นนะครับแต่ว่าฟักทองเนี่ยไม่ได้เยอะขึ้นนะทุกคนนะเนี่ยได้1ได้3เหมือนเดิมนะครับ ขั้นต่อไป 30,000 อุ้ยมันเริ่มช้านะทุกคนนะผมว่าเราต้องเริ่มมี gem หรือเปล่าใช่ไหมเราต้องแบบเนี่ยเปิดไข่นะทุกคนนะอ๋อแต่ว่าเปิดไข่เนี่ยได้เงินคูณ3ครับทุกคนมันไม่ได้ช่วยนี่ใช่ไหม
Turcino Tralalero.
แล้วเงินคืออะไรครับทุกคนเงิน <laughs> นั้นไหนหน่วยเงินละครับ อาจจะเพิ่มกล้ามหรือเปล่าอันนี้ยกทีได้ 2,000 นะครับตอนนี้ถ้าเราอุ้ยได้ฟรีด้วยขอบคุณครับถ้าเราเนี่ยครับถอดเจ้าตัวนี้ออกไป จะเหลืออ๋อนี่ไงโหเหลือ800เงินคือกล้ามโอ้โหไอคอนผิดนะพี่งั้นเราต้องมีสัตว์เลี้ยงเยอะๆนะครับ ถึงจะเริ่มเก่งโอ้โห 3,000 gem หาจากไหนอะทุกคน เราจะหา gem จากการ rebirth ใช่ไหม rebirth อย่างเดียวครับอ่ะ
Talpa di ferro.
เดี๋ยวขออีกนิดนึงนะขอตัว 3,000 สักตัวหนึ่งลองดูนะครับว่า
Tung Tung Sahur. Brr patapim.
ยกทีเดียว กล้ามโตเลยเปลี่ยนร่างเลยนะครับเดี๋ยวรอเก็บก่อนนะครับดูซิว่าถ้าได้สัตว์เลี้ยงเพิ่มจาก1ตัวเป็น2ตัวแบบ 3,000 gem เนี่ยเพราะ rebirth จะได้นะครับเนี่ยรอบหน้าได้ 3,000 แล้วอะ
Pinguino Cocosino.
ลองดูนะครับว่าจะเก่งแค่ไหนนะครับ 76,000 รอบนี้ไป
Orangutini. Turcino Tralalero.
<laughs> ทุกคนดู
Talpa di ferro.
โอ้โห ยกแป๊บเดียว เนี่ยใกล้อ่ะ rebirth ได้ยังเนี่ยอีก2ทีครับ
Los Orcalitos.
เรียบร้อย โอ้โหง่ายมาก
Tung Tung Sahur.
เรียบร้อย
Floriflora.
เรียบร้อยครับ 3,000 gem อ่ะมาอีกสักตัวหนึ่งตอนนี้สัตว์เลี้ยงเราเนี่ยครับใส่ได้3ตัว
Brr brr patapim.
อะไรนะอะไรนะลัคกี้โชคอ่ะ <laughs> ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกระดับสูงสุดในตรงนี้นะครับแบบแรกคูณ17เราเข้ามาในโซน VIP นะครับ
Turcino Tralalero.
เท่าไหร่เท่าไหร่ได้เท่าไหร่นะขอดูอีกรอบนะ
Talpa di ferro.
ยก 1รอบจาก 20,000 เป็น6 <laughs> ยกรอบละ 40,000
Los Orcalitos. Pot hotspot.
ย <laughs> ก4รอบ rebirth ได้รอบหนึ่ง
Tung Tung Sahur. Orangutini. Talpa di ferro. Los Orcalitos. Pot hotspot.
โอ้
No! My hotspot.
ดู my hotspot what อะไรเนี่ย
Orangutini.
โอ้
Talpa di ferro. Los Orcalitos. Pot hotspot.
โห
No!
ทุกคนดู
My Chicleteira bicicleteira.
ผมยกแค่10รอบ rebirth 1รอบโอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ย starter pack ไหนดูหน่อยสิได้อุ้ยคูณ100คูณ100คูณ100เก่งกว่าเจ้าตัวที่หายากสุดอีก <laughs> อ่ะมาให้กล้ามมา1 ล้านล้านครับทุกคนโอ้โห
Lava. No! My hotspot.
นูบราวาครับ เราใส่สัตว์เลี้ยงนะครับตัวใหม่มาเลย ใส่ equip เก่งสุดนี่3ตัว โอ๊ยเอ้าอุ้ยเขาตีผมทีเดียวตายเลยอะทำไมอะโอ้กล้ามเราเยอะขนาดนี้ แต่ rebirth ก่อน rebirth นิดนึง
Tung Tung Sahur.
ยก
Orangutini. Talpa di ferro.
โอ้โอเคโอเค
Los Orcalitos. Pot hotspot.
นี่มาตร
Chicleteira. Los Tralalerita.
งนี้ครับมาตรง VIP ครับ เรายกได้โหดมาก rebirth ได้เลย อ่ะลองดูนะครับยกนิดนึงเรียบร้อยครับ โอเค <laughs> คือมันไวมากอะทุกคนดูตอนนี้ เนี่ยดูยกทีหนึ่งปุ๊บโอ้โห rebirth ได้ครับเฮ้ยมันมี auto rebirth ด้วยครับทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้โห39 Robux เองอ่ะมาเอามาหน่อยถ้าเรากด rebirth auto ใช่ไหมเราก็จะยกได้ไม่จำกัดเหรอนี่ไงโอ้ มัน rebirth เองโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยอ่ะอันนี้ นี่ไงไม่ต้องกด rebirth ครับเราสามารถกด auto ได้แวะหน่อยแวะ <laughs> ตอนแรกว่าจะไม่แวะแล้วแต่ว่ารู้สึกว่ามันมีของที่แบบเท่มากๆเนี่ยทุกคนดูนี่คือตัว 1% นะสู้กับเจ้าตัวนี้ไม่ได้อะทุกคน starter pack <laughs> ไอ้อย่างโกงแล้วดูตัวผมแบบระดับแบบ prismatic แล้วมั้งเนี่ย limited ครับแล้วก็ mythical โอ้โหดวงดีดี <laughs> ดวงดีมากครับแล้วก็อ่ะเนี่ยสู้ไม่ได้เลยอ่ะทุกคน Robux ตอนนี้คือสู้ไม่ได้เลยนะครับอันนี้มีแล้วนะ VIP อันนี้อะไรอ่ะ ยกกล้าม 500% มาอีกสักหน่อยครับอีกนิดนึงทุกคนอีกนิดนึงนะครับนี่ ยกกล้ามโอ้ เรามีกล้ามอันนี้ครับยกกาแล็กซี่เรียกได้ว่า ยกหลุมดำสิใช่ไหม ยังไม่ถึงกับยกกาแล็กซี่แต่ยกหลุมดำครับอันนี้โอ้โหทีหนึ่งสองทีสามทีสี่ที สี่ทีนะครับ rebirth รอบหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าห้ารอบ rebirth โอ้โห rebirth 21แล้วครับตอนนี้เรายังไปไวได้อีกไหม fast leap เนี่ยครับ ยกได้เร็วขึ้นแล้วก็ยกได้คูณ2โอ้โหอ่ะจัดมาหน่อยส่วนการเปิดไข่นี้ไม่เป็นไรนะทุกคนนะเราเปิดได้นะครับเราเปิดแบบเสียเวลาได้แต่ว่ากล้ามเนี่ยอันนี้คงจะไปสุดนะครับเพราะฉะนั้น ของมันต้องมีนะครับ <laughs> ไม่มีไม่ได้นะฮะอ่ะ หมดแล้วครับเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ใส่สัตว์เลี้ยงได้เยอะขึ้นอ้าว วัดทำไมไม่ได้ล่ะครับโอ้โหโธ่ อยากได้ใส่สัตว์เลี้ยงได้เยอะขึ้น มันใส่ได้แค่3ตัวทุกคนโธ่อันนี้อะไรอ่ะ ได้กล้ามเหรอแกนทวินแอสมาสเตรงอ๋อสเตรงได้เยอะมากขึ้นครับทุกคน10อัน10อัน200 Robux อ่ะมาครับ <laughs> ไปสุดทุกอย่างทุกคนตอนนี้อ่ะใช้มาก่อน2ขวด3ขวดอ่ะครึ่งชั่วโมงพอวันนี้โอเคอ้าวได้ไหมขวดแรกมัน <laughs> ให้แค่4นาทีโอเคผมโดนเกียนอ่ะละตอนนี้กล้ามเราครบนะครับยกก็สุดนะครับ AVP ด้วยนะครับ VIP ด้วยนะครับคูณ 0.5 ด้วย <laughs> คูณ strength มากขึ้นด้วย 1.5 นะครับไปสุดเรียบร้อยโอ้สัตว์เลี้ยงนี่คูณโอ้คูณ30เลยเหรออ๋อมันก็คือตัวที่เรามีนี่ใช่ไหมอ๋อเก่งกว่าตัวนี้ด้วยโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าเราไปอีกแบบหนึ่งยังไงอะทุกคนยกก่อนยกก่อนยกก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันยกก่อน auto ครับอ๋อเรามี auto กับ fast leap เรียบร้อย งั้นเปิดไปเลยครับโอ้ยเมื่อกี้มังกรด้วย โอ้ <laughs> ดากอนกินนี่โอ้โหผมดูไม่ทันละมันมีอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ย <laughs> มันมีอะไรบ้างเนี่ยเอามีของมาขายอีกแล้ว499 Robux อ่ะไม่เป็นไรคูณ100น่าจะอยู่แบบใกล้ๆเรานะครับแบบข้างหน้าเนี่ยน่าจะมีคูณเยอะกว่า Robux นะครับตอนนี้ก็ยกไปก่อน ยกไปก่อนโอ้เจมเป็นล้านแล้วอ่ะทุกคนเฮ้ยเจมผมเป็นล้านแล้วอ่ะ เจมอยู่ล้านกว่าความกวินอีก800โอ้นี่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 มีร้านค้า Spooky Merchant นะครับ Spooky เราไปหา Spooky ก่อนอ๋อ นี่ไง ไม่ต้องเติมก็ได้นะครับนี่ Spooky นะครับ 2,000 อ๋อไม่ต้องเติมครับนี่ไงเราซื้อด้วยอันนี้ได้ครับ เจ้าฟักทอง restock ได้ด้วยนะครับแสดงว่าของใหม่ก็จะมาเรื่อยๆนะครับอันนี้เฮ้ยไอตัวนี้มันคือตัว500 Robux แต่ซื้อในนี้นะครับเหลือ150 Robux <laughs> ตัวนี้คุ้มกว่าเยอะเลยเนี่ยไปต่อเรื่อยๆ rebirth 35แล้วครับตอนนี้คูณ36แล้วตอนนี้ <laughs> คูณ37แล้วครับไปเรื่อยๆอยากได้สัตว์เลี้ยงโหดๆอะแมกมาตรงนี้อ๋อสัตว์เลี้ยงตรงนี้ครับเป็นแมกมาคูณสูงสุดคือ75โอ้โห Robux เราโหดกว่านะครับได้ยกรอบละตอนนี้นะครับ ยกรอบละประมาณ <laughs> 18 ล้านล้านแล้วก็ rebirth เลยอ๋อนี่ไงพอเรา rebirth เสร็จไป world ต่อไปได้โอ้ world ต่อไปใช้22 rebirth ได้แล้วไปครับนี่อันนี้คือโซนที่2นะครับโซนที่2โอ้ กล้ามปกตินะครับนี่เป็นโซนกระดูกกล้าม30 rebirth จะได้คูณ5นะครับเรา41 rebirth และส่วนนี้คือ22 rebirth ได้คูณ3แล้ว VIP โอ้ VIP คูณ10ครับ <laughs> VIP คูณ10ส่วนถ้าใครอยากต่อสู้ผมลองต่อสู้หน่อยสิปิด auto ก่อนคูณได้สูงสุดแต่ตัวนั้นนะครับ คูณได้แค่ 5.5 นะทุกคนนะแสดงว่านี่ตรง VIP คูณ10เนี่ยเยอะกว่าโอ้ เนี่ย rebirth ได้แล้วครับทุกคนโอ้ใช้หน่วย QA แล้วอะทุกคนดูข้างบนปากการามัดแล้วก็โรสฮอสปอร์ตโนไม่ฮอสปอร์ตเรนโบว์โหไม่ทันแล้วอะ <laughs> มันยกได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ อ่ะผมขออนุญาตไปต่อยกับเขาก่อน มานี่ <laughs> เหลือแค่หัว <laughs> เนี่ยได้คูณ 5.5 ครับทุกคนตีแรงมากครับเมื่อกี้หัวหลุดเลยโอ้โหกล้ามเราเยอะมากครับทุกคนตอนนี้ QI แล้วอะไปหน่วย QI แล้วอะยกทีนึงได้เท่าไหร่อะ25 QA แล้วอะถ้าอยู่ในนี้ก็คือ 200อะเนี่ย 400 QA จาก 20 เป็น 400
Dark Golemnito, Deary Deer, Owl Owlini,
โอ้ย โห
Torto Tortellini, Bug,
VIP gem เนี่ย
Huggy Wuggini,
ยิมตรงนี้คืออย่างโกงอะ
Secret La Lulu,
โอเคลาบูบูฮะ
Freddy Fredura,
ไฟแนนฟันดี้
Foxy Foxy Terror, Obi
<laughs> อันนี้อะไรเนี่ยไม่มีอะไรใส่ใช่ไหม
Andora Andora,
โอ้เอิง เอิงเอิงอ๋อ
Los Tung Tung Tungsitos.
รถตรงซี่ตดอุ้ยอุ้ย อู้ อู้ ยกเหนื่อยมากอันนี้ยกเหนื่อยมากๆโอเคโอเคพอแล้วพอแล้วเราต้อง rebirth แล้วนะครับเราต้องเริ่ม rebirth แล้วไม่งั้นเห็นไหม ไม่ขึ้นแล้วครับ
Tung Tung Sahur.
<laughs> ไม่ ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้ว
Orangutini ananasini
แต่ว่า map ต่อไปใช้
Dragoni Broccolo Frogini Frigi ragazzo
40 เรา 41 ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
Teleportini
อันนี้คือ map เท่าไหร่แล้ว map ต่อไปอ้าว หมดแล้ว
Hotspot
อะ <laughs> ไรเนี่ย
Cicletera bicicletera
เฮ้ยเราเล่นแป๊บเดียวเองต้องการ65 rebirth เพื่อคูณ 12
Hotspot
<laughs> ส่วน VIP คือคูณ 18 โอ้โหเติมปุ๊บจบเกมโหตอนนี้กล้ามผมอยู่ไม่หยุดแล้วตอนนี้หยุดไม่อยู่แล้วครับเนี่ย
Blood
coming soon ครับทุกคนเราไปไม่ได้แล้วนะลองเปิดไข่น้ำแข็งดูนะครับ map สุดท้ายจะสู้ Robux ได้หรือเปล่า epic คือ 15% โอ้โห แล้วก็
Udin din din dun.
แหล่โอ้ ของฟรีสายฟรีสู้ได้หรือยังโอ้โห สายฟรีสู้ไม่ได้เลยอะทุกคนโอ้สู้ได้นะแต่ว่าสู้เจ้าตัวคูณ100ไม่ได้นะครับผมว่าเจ้าตัว 1% ตรงนี้น่าจะคูณ 780 อยู่นะน่าจะสู้ได้อยู่นะครับทุกคนงั้นสายฟรีก็น่าจะอยู่ได้นิดนึงนะครับถ้าเราฟาร์มแล้วก็มาเปิด gem นะครับอ่ะไม่ยากนะไม่ยากไม่ยากนะครับนี่มายกนี้ <laughs> มายกนี้คือขี้โกงมากทุกคนดูเหลือเวลาอีกตั้ง16นาทีทุกคนสลับยกกล้ามโอ้โหโถ ผมยกไปอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนอีก16นาทีเจอกันครับโอเคครับตอนนี้ <laughs> ยกจนกลายเป็นเจ้าตัวนี้ไปแล้วอะ diamond อะไร diamond 67โอ้โห เดี๋ยวเบรกก่อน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  กลายเป็น67เรียบร้อยคือเราไปไกลมากอะทุกคนตอนนี้ได้76ครับ rebirth โอ้โห rebirth นี่ <laughs> ไม่ไหวแล้วนะครับทุกคนดู เราแบบยกไม่ขึ้นเลยอะทุกคนดูโอ้ rebirth ได้แค่นี้ครับยกไม่ไปแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ อ่ะลองยกใน VIP ดูนะครับอ่ะ VIP ตรงนี้อ่ะยังได้อยู่ทุกคนแต่ว่า rebirth ขยับไหม โอ้โห 0.003 อ่ะ <laughs> ไม่ขึ้นเลยครับอ่ะเรามายกกล้ามกันดีกว่านี่ <laughs> นี่คือกลับไปเตียบเซิร์ฟแรกได้ใช่ไหมที่เคยรังแกเราอ่ะมาผมมีกล้ามนะครับตอนนี้นี่ตบตบ <laughs> ดูท่าตบด้วยนะอันตรายนะอย่าเข้าใกล้นะอารา return 67 67ตัวยักษ์โอ้โหแล้วดูเพจนี่คือผมเปิดได้ไม่จำกัดเลยทุกคน อ่ะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับเพราะอัปเดตเนี่ยอาทิตย์วันเสาร์นี้น่าจะมีนะครับแบบที่3นี่ไงใครทำกล้ามอยู่แครอทโอ้ใน FC เราด้วยดิใส่ชุด iucc ด้วยนะครับร้าน iucc shop ก็มีนะครับทุกคนลิงก์ใต้คลิปได้เลย โทษทีนะน้อง <laughs> ทีเดียวล่วงเป็นมะม่วงเลย น้องพี่ขอโทษโอ้น้องพี่แกเป็นอันเนี้ยตัวในไมค์ครับอ่ะโอ้โหโทษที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  โทษทีโทษทีโอ้ขอเดินหน่อยขอเดินหน่อยอ้าวน้องชายพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ไม่แกล้งแล้วโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวมาเล่นกันใหม่นะครับ map ที่4เนี่ยกำลังจะมานะอัปเดตนี้วันอาทิตย์นี้นะครับน่าจะยากน่าดูนะครับเดี๋ยวผมยกรอ <laughs> ยกรออีกสักนิดหนึ่งโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผม see you ครับ <laughs> โอ้โห สุดมากตอนนี้